สวัสดีจ้า ข้อยชื่อบงกชจ้า ชื่อเล่นชื่อก้อย ตอนนี้เรียนอยู่ปีสามแล้ว สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มื้อนี้ก็อารมณ์ดีหลายหลาย ก็สิมาฮ้องเพลงพร้อม ทาสีพร้อม มาเบิ่งกันเนาะค่ะ
ข้อยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ แต่งฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ก็ยังบ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเช่า ยานฮักเฮามีเพียงลูกคู่ ยอมอายเท่าไรอยากให้คิดดู ยามอายเจ้าชู้ อยากให้รู้ว่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันผิดหลาย กลัวบ่มีความหมาย กลัวไร้ค่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้ มันเสียใจ ฟังข่าวหรืออายมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอด แต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกันในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษาฮักเดียวให้น้องแน่ น้องเฝ้าเป็นโสดทะเบียนสมรสบ่มีบ่แค่ เพียงแค่สองเราเป็นคู่ฮักแท้ จะให้ดูแลอย่าให้น้องมีน้ำตา อังอังอังโตเตมาไดกุกิโดราเอมอน
เสร็จแล้วเป็นจั่งใดคะ งามบ่ มื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ